ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของทางช่อง YouTube เฮาเนาะค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเด่นลาวพัฒนาให้พี่น้องก่อนจังจะลงรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ยากนำหลานป่วยค่ะพี่น้องเอ้ยจักแม่นหยังยากอันหนึ่งเขาอันสองเนาะค่ะ ไปตามสถานการณ์แล้วเนาะพี่น้องเอาซ้ำใดเอาซ้ำนั่นนะคะ มันบ่ทันก็คือบ่ไหวแอดเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะ คนหน่อยปี2เดือนเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์เดียว3เที่ยพี่น้อง ค่ะสู้ๆเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ FC พี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง จักสิไปทาใดเนาะค่ะ บ่ทันกับบ่ทันโพดโพเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสู้ไปนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เฮามาลง เด่นลาวพัฒนาก่อน นะคะชุดเต็มก็แล้วแต่ว่าคงสิบ่ทันดอกเพราะว่าของเฮามันหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะไปดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบพระคุณค่ะ ไปดูชุดที่1นะคะ อันนี้เอาเข่ามาใหม่นะคะพี่น้องไปดูชุดแรก ชุดนี้พี่น้องจะได้ตามยุ่งวดที่แล้ว เป็นสูตรเด่นตัวเดียวทำมา2 4 6 8 10 11งวด 11หลุด2สิไปต่อบ่ค่ะพี่น้องมืองวดที่แล้วเขาได้0ตัวเดียวเนาะเข้าที่01วันนี้ได้เลข9ค่ะแคปเอาค่ะ ไปดูสูตรเด่นบนล่างลาวพัฒนาสูตรที่2นะคะ ได้เลข7กับเลข8ของมือนี้มือนั้นได้0กับ1ทำดัดแปลงมาจากสูตรเด่นตัวเดียวบวก1คงที่เข้าไปอีกเพื่อบังคับให้เข้างวดที่แอดบังคับแอดจะใส่เครื่องหมายผิด ไม่ใช่บังคับให้ตัวเองถูกเนาะค่ะงวดต่อมาก็เดิน ต่อกัน2งวดติดวันนี้จะมี7กับ8ไหมนะคะ ไปดูสูตร ที่ได้เลขเด่นตัวเดียวงวดที่แล้วคือเลข1งวดนี้ได้เลข9ทำมา1 2 3 4 5 6 7 7งวดหลุด1เด่นตัวเดียวมากระจัดคัดกระพานเนาะพี่น้องค่ะมีเท่านั้นนะคะ ที่นี่นะคะ2สูตรนี้ชนกันที่เลข9วันนี้ นะคะ สูตรหนึ่งที่ยังมาทันหลุดก็คือ789นะคะแต่แอดเลือกสูตรหนึ่งอีกมือนี้บ่ได้เลือก789พี่น้องมากระจัดได้นะคะ789เพราะว่าแอดบ่ได้เลือกเลยมือนี้เลือกเก้าอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มี7มี8เนาะ สูตรเต็มของเฮานะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ฝนตกขนงานนี้ฝนเข้ามานี่เฮียนเสียเวลาขนอีกเนาะค่ะแทนที่จะได้เฮ็ดต่อมืดขึ้นมาทั้งฝ่าห้องไหมค่ะ แคปเอาค่ะเด่นบนล่างชนกันที่เลข9กับเลข8สิมาบ่พี่น้อง ช่องเฮาฟันที่ตัวใดเบิ่งคลิปให้จบเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาชุดเต็มมาลงต่อเลย คลิปนี้คงจะบ่ทันดอกแอดว่า สูตรนี้เดินต่อยาวๆเป็นสูตรใหม่นะคะเพิ่งคัดมาลง เอางวดที่แล้วลงบ่ลงอยู่นะคะนี่ ลงอยู่เข่าที่เลข8งวดนี้ได้1กับ2สูตรนี้เป็น2สูตรนี่แหละที่แอดเอาชนกันลงหนาเฟสที่ชน8มา88นะคะ09เห็นป่ะค่ะพี่น้องงวดนี้มันจะ01 02 91 92บ่แคปเอาค่ะพี่น้องแคปเอาหัวข้อนำเนาะค่ะ เพื่อเวลาเราดูเราจะได้รู้ว่าเราแคปข้อมูลของสูตรใดเนาะค่ะ เป็นยังไงพี่น้องฝนตกบ่ค่ะกำลังห้องตึมๆมากแต่ว่าเบิ่งแล้วเขตตำบลของแอดมือนี่ 75% เนาะค่ะไปดู5สูตรที่ชนกันที่เลข1เม็ดเดียวงวดที่แล้วว่าเราจะชนที่เม็ดไหนวันนี้ชนอยู่แต่บ่ได้ทั้งหาสูตรพี่น้อง สูตรนี้นะคะงวดที่แล้วได้5กับ1มาเลข1แคปเอาค่ะ วันนี้ได้3กับ9สูตรนี้เดินยาวมากๆเป็นเด่นบนล่างลาวพัฒนาสูตร A สำหรับสูตร B หลุดไปแล้วแต่สูตร A ยังเดินยาวๆค่ะพี่น้อง วันนี้ได้9 3 4ชนกันที่เลข9มาแล้ววูบวาบวูบวาบมาแล้วเน็ตนะคะส่งสัญญาณมาแล้ว2สูตรชนที่3กับ9ไปดูสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3งวดที่แล้วเราได้1กับ6มาที่เลข1มือนี้ได้4กับ9ที่นี่3สูตรนี้ชนกันที่เลข9ค่ะพี่น้อง ชนกันที่เลข9เป็นเด่นบนล่างนะคะลาวพัฒนาวันนี้ชนกันที่เลข9รอง3รอง4นะคะรอง3รอง4 3สูตรชนที่9เม็ดเดียวไปดูสูตรที่4ค่ะ สูตรที่4งวดที่แล้วเราวางที่1กับ4มื้อนี้ได้2กับ5พี่น้อง ไปดูสูตรที่5งวดที่แล้ววางที่1กับ5ก็ชน1งวดนี้ได้2กับ6นะคะ2 3 4 9ฟัน9ไว้เม็ดเดียวก่อนนะคะเพราะว่าสูตรที่เขาว่างลงไปคือบางหันกับชนเก่าอยู่2สูตรเนาะสิมาบ่ระว่างเก่ากับ6ปิ่นเป็นปิ่นไปใส่เป็นตัวกันนะคะปิ่นไปใส่เป็นตัวกันสำหรับแอดถ้าว่าง6นะเป็นเก่าแน่นอนนะคะ ไปดูหลักหน่วยบนล่างนะคะ หลักหน่วยบนล่างงวดที่แล้วแอดวางไว้1จริงๆแล้วมันดัดแปลงมาจากหลักหน่วยบน แต่เขาหลบมาเป็นหลักหน่วยล่างซะงั้นนะคะแอดก็เลยดัดแปลงว่า บนล่างไปเลยเนาะ104จะมาให้เห็นที่หลักหน่วยบนล่างบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง งวดที่แล้วสูตรบังคับของเฮา เพิ่งจะบังคับบ่แม่นฮอตแต่บังคับมื้อนี้ นะคะหลังจากที่เฮาหลุดไปเฮาได้เก่าตัวเดียวเนาะพี่น้องจำได้อยู่สูตรนี่ นะคะ อันนี้เข้าตรงอยู่มื้อนี้ได้2กับ3ค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดอะค่ะพี่น้องแอดเฮ็ดสูตรแอดก็อยากนำเสนอเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะ สูตรเด่นล่างสูตรนี้ ยังไม่หลุดยังเดินยาวๆตอนนี้เฮาคัดสูตรเด่นล่างเด่นบนไว้ทำมาเทียบชนให้พี่น้องนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยอุ้ยเดินยากๆหลุดง่ายๆสูตรก็เฮ็ดยากพี่น้องนะคะแต่ว่าก็เฮ็ดไว้อยู่ มื้อนี้แอดก็เฮ็ดไว้อยู่นะคะ ติดล่างเด่นล่างอย่างเดียวถ้าไปบนถือว่าหลุดนะคะ วันนี้4 6 7จะมีที่ล่างไหมขอให้เดินต่อเด้อปูแคปเอาค่ะ4 6 7ไปดูสูตรเด่นล่างไปด้านบนนะคะ ไปบนกลับเขามาล่างคือสูตรบวกเพิ่มมื้อนี้ได้0กับ9ค่ะพี่น้อง แอดจะเฮ็ดเป็นบนล่างแล้วนี่ค่ะเฮ็ดแล้วว่าแม่นจะนะคะ ไปแล้วที่บนล่าง เพราะว่าเดินบนล่างดีขนาด เอาอันนี้เบิดก็เป็นตัวละค่ะ เอาค่ะพี่น้อง สูตรนี้ ก็เป็นสูตรเด่นบนล่างงวดที่แล้วได้2ปรับแล้วเด้อค่ะปรับแล้วก็ใส่เครื่องหมายผิดเรียบร้อยนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่จะเริ่มบวกเพิ่มนะคะงวดนี้เฮาฟันผิดไปแล้ว นะคะ เอาแคปเอาค่ะ เป็นตาท่านบ่พี่น้องว่า เบิ่งเอาสูตร4 6 7เป็นชุดเด่นล่างนะที่ยังเดินยาวๆอยู่เนาะค่ะ สูตรนี้ ก็เดินดีเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ เดินดี เดินยาวๆได้3กับ4ค่ะ ได้3กับ4เดินต่อ เอาสำหรับคลิปนี้8นาที กว่าแล้วว่าคงจะบ่ทันใบเต็มเนาะค่ะ มันจะยาวเกินโพดเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ